แผ่นดินกูอยู่ตรงนี้มานานแล้วขอส่งกำลังใจให้ท่านแม่ทัพแล้วก็พี่ๆทหารทุกคนนะครับ
ภาพนี้คุ้นไหมครับภาพนี้เคยเห็นอยู่ในสื่อไหมครับ ที่เขียนให้ท่านแม่ทัพนะครับนี่เป็นภาพลายเส้นนะครับเราจะไปสัมภาษณ์ความรู้สึกดีกว่านะครับเหตุผลที่ทำให้พี่คนนี้นะครับที่ทำให้เกิดภาพลายเส้นตัวนี้มานี่เพราะอะไรมาเลยครับสวัสดีครับพี่เดินทางมาจากไหนครับนี่
มาจากบุรีรัมย์ครับผม
บุรีรัมย์เลยบอก
แม่นครับ
โอ้โหจากกิโลครับนี่
300 กว่าอยู่ครับผม
ครับผมเห็นภาพที่เขียนภาพให้แม่ทัพตัวนี้ครับเขาเรียกภาพอะไรครับ
ผมตั้งชื่อว่าเพื่อชาติครับผมเพราะว่าผมตั้งใจเขียนเพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านแม่ทัพเขียนด้วยจากข้อความว่าเพื่อชาติเพื่อชาติซ้ำๆจนเป็นใบหน้าของท่านแล้วก็ปิดท้ายด้วยคำพูดของท่านว่าแผ่นดินกูอยู่ตรงนี้มานานแล้วตั้งใจว่าจะมามอบให้ท่านเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารแล้วก็ท่านแม่ทัพครับวันนี้
เดินทางมาจากบุรีรัมย์มาอุดรโดยตรงเลยโอ้โห
แมนครับตั้งใจมากวันนี้โดยเฉพาะเลย
น่าภาคภูมิใจแทนแม่ทัพเนาะ
ครับแมนครับ
เขาเรียกภาพเนี่ยครับอาจารย์
เป็นภาพวาดอักษรนะครับเขียนด้วยปากกาครับผม เป็นใช้คำอักษรที่เราตั้งใจแล้วก็มีความหมายดีนะครับแล้วก็มาเขียนเป็นภาพ
ครับ
ครับ
ผมไปแอบเห็นอยู่ในแอปดำแล้วนะอาจารย์
ครับ
มียอดดูเป็นล้านเลยนะ
ครับแมนครับแมนครับ
ใช่แมนมาครับ
แมนครับแล้วก็มี ผู้ติดตามหรือว่าผู้ที่เห็นภาพนะครับฝากส่งกำลังใจด้วย
ครับผม
ครับให้ท่านมี
ช่องอะไรครับ
ชื่อณัฏฐ์คราฟครับผม
ครับฝากติดตามเลยครับช่องอาจารย์ครับอาจารย์จะเขียนภาพลายเส้นแบบนี้
แมนครับพี่
นะครับ เหตุผลที่เกิดเหตุแรงบันดาลใจเขียนภาพเส้นนี้เพราะอย่างครับ
เราติดตามข่าวสถานการณ์บ้านเมืองครับพี่แล้วทีนี้เราเห็นว่าพี่ๆทหารปฏิบัติหน้าที่นะครับแล้วก็ท่านแม่ทัพท่านอยู่เป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารตลอดเลยพวกเราผมก็เลยประทับใจครับอยากเขียนเพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเสียงแทน ประชาชนทั่วไปด้วยอยากส่งกำลังใจให้พี่ๆทหารแล้วก็ท่านแม่ทัพครับผม
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
น่าภูมิใจแทนแม่ทัพนะครับเนาะ
สุดยอดเลยค่ะสุดยอด
ครับครับ